ที่เห็นผมขยันทำงานทุกวันนี้นะครับ ขยันหาเงิน ก็บ่ใช่อะไรดอกครับ เมื่อก่อนในชีวิต ลำบากหลายเกย พ่อแม่ก็บ่ได้มีเงินมีทองมากมาย สู้ชีวิตตั้งแต่น้อย ดิ้นรนตั้งแต่น้อยนะครับ ทำงานก่อสงก่อสร้างก็ไปทำหมดนะครับ ก็บ่ใช่อะไรดอกครับ เตือนตัวเองไว้เสมอนะครับ ความลำบากมันสอนให้เราอดทน ความดิ้นรน มันสอนให้เรามีกินมีใช้นะครับ ก็บ่อยากกลับไปลำบากเหมือนเมื่อก่อนนี่ดอก ทุกวันนี้มีงานมีการมีหน้าที่การงานมีความรับผิดชอบนะครับ ทุกวันนี้ก็จึงต้องขยัน เงินออกมาก็ต้องเก็บไว้บ้างนะครับ เงินมันสำคัญหลายนะครับถ้ามีเงินมีทองเนี่ย ชีวิตชีวิตมันก็ดีขึ้นเนาะ อืมทำอะไรมันก็สะดวกสบายนะครับ แต่แต่ขยันเอานะครับขยันทำไปเรื่อยๆนะครับ บ่ต้องไปคิดอะไรมากมายดอก เอาแค่ครอบครัวอยู่สุขสบาย บ่กลับไปลำบากเหมือนเมื่อก่อน คิดแค่นี้นะครับทุกวันนี้นะครับ